แฟนชอบดูหนังโป๊ไอ้พวกคลิป 18 บวกค่ะ เป็นแบบคลิป 18 บวกนักเรียนเนี่ยคือดูทุกวันเลย ทั้งๆที่เราก็นอนอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะคะ ยังจะช่วยตัวเองอีกแบบนี้ผิดปกติไหมคะ เขามีอาการป่วยหรือเปล่า คือกลัวมากค่ะนอนอยู่แล้วดูคลิปแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองเนี่ยคุณหมอ โดยที่ไม่มีอะไรกับเราเนี่ยทำให้คุณผู้หญิงกลัวค่ะ
อ๋ออันนี้ต้องสื่อสารกันค่ะเพราะหลายหลายคู่เนี่ยน้องตังก็ได้ดูคลิปไปด้วยกันเลย
อืม <chuckles> ค่ะ ค่ะ อา
นะคะ และช่วยกันไปช่วยกันมานะคะ
ค่ะ
ก็อันนี้ชีวิตไม่เหมือนกัน คือชีวิตคู่นี่เป็นชีวิตที่จะต้อง ปรับจูนเข้าหากัน ถ้าปรับจูนไม่ได้เป็นทุกข์มากชบรีเจอคุณผู้หญิงมาปรึกษา
ค่ะ
คุณผู้ชายเนี่ยนะคะ นอนหัวค่ำตีสองตีสามลุกขึ้นมา ดูเกม ดูทีวี
ค่ะ
ดูฟุตบอล โอ้โหฝ่ายหญิงก็ไม่ต้องหลับต้องนอนชบรีก็บอกต้องคุยกันสิคะนะแล้วฝ่ายหญิงก็มาบอกว่าเครียดมากเลยไม่ได้หลับไม่นอนเพราะฝ่ายชายลุกมาตีสองตีสามถ้าลุกมาทำกิจกรรมก็ว่าไปอย่าง
ค่ะ
ลุกมาทำกิจกรรมของเขาเองนะคะ
อืม <chuckles> ค่ะ
สรุปอันนี้ต้องปรับจูนกันนะคะ ปรับจูนในสิ่งที่เขานะคะ ที่เขาชอบ
อืม
และเขาเปิดเผยน้องต่างเขาเปิดคลิปให้เราดูแสดงเขาคิดว่าเราชอบด้วย
ค่ะ อา ค่ะ เพราะเราก็นอนอยู่ข้างๆกันนั่นแหละ อื
<chuckles>
ม <chuckles> ค่ะ บางทีเหมือนที่คุณหมอว่า
ก็สรุปถ้าเราไม่ดูด้วย
อาจจะถือโอกาสนี้ก็ดูด้วยกันแล้วก็ชวนกันอะไรก็ว่ากันไปนะทำให้เป็นกิจกรรมระหว่างคู่รักดูว่าโอเคหรือเปล่า แต่ถ้าจะให้ตอบว่าเขาป่วยหรือไม่ป่วยเนี่ยคุณหมอจะฟันธงได้ไหมคะหรือว่ามันเป็นเรื่องของรสนิยมหรือยังไง
อ๋อค่ะ การป่วยก็เช่นเดียวกันค่ะน้องตังก็คือทำให้ตัวเองเดือดร้อนและผู้อื่นเดือดร้อนแต่ดูรายนี้ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะแต่ผู้อื่นเดือดร้อนก็สรุปว่าปรับจูนเข้าหากันค่ะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ คืออะไร